สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดียามเย็นนะครับ
แม่ก็มานะก็เป็นพี่น้องปองไปอ้อมก็ต้องไต่หลอดมาชะเนียงชะเนียงนะชะเนียงเกินก็ไม่ต้อง เกินกล้วยจะต้องนะ
เดี๋ยววันนี้
แล้วก็ประกาศ
ผมจะพามาดูนะครับ บรรยากาศที่ผูกม้านะครับ ของทีมงาน ของทีมงานโปโลไฮโซนะครับ เดี๋ยวสัมภาษณ์ เอ่อ หมอกวางนะครับ ท่านกวางหน่อยนะครับ เอาทำไมเสื้อแดงอ่ะวันนี้ทำไมไม่ใส่เสื้อเหมือนเพื่อนอ่ะ
อยู่ข้างในอยู่ข้างในเสื้อ
อยู่ข้างในบอกโอ้ เดี๋ยวมาดูการพันขาของ คุณโพนะครับ
นี่นะครับ
พันดีๆเด้ออย่าให้หลุดได้
นี่นะครับนี่
อันนี้พันหางบ่
ปัญหาต้องเป็นร่องอย่างนี้
โอ้ย
โอ้พันหา
ต้องสวยเนาะเนี่ยเนาะ ถ้ามีเมียนี่เมียชอบเลยนะเนี่ย พันถักเปียให้เมียเนี่ย
ฮะ และเจาะทุกวันเลยแก
นิ่งครับวันนี้ลมเย็น ไม่ค่อยมียุงนะครับม้าเลยนิ่ง นี่ก็เป็นขั้นตอนการเตรียมนะครับ เรามา standby อยู่ตรงผูกม้านะครับ เพื่อ เอ่อรอให้นักกีฬาเราเตรียมตัวก่อนนะครับ แล้วก็ เวลาเราเล่นนะครับ เป็นเวลาสิบ สิบแปดนาฬิกาตรงนะครับ ตอนนี้ยังไม่ถึงก็ standby อยู่ตรงที่ผูกม้าก่อนนะครับ อ่าหน่วยรบพิเศษนะครับ อ่ามาเจอหน่วยรบพิเศษอีกครับ
อ๋อค้าง
หน่วยรบพิเศษไม่มีอะไรแดกหรอครับ ทำไมแดกพระเต็บเนี่ย
อ่า
เมื่อเช้าเป็นไรครับสัมภาษณ์หน่อย ฮะ
เราไม่พอ
<laughs> ผมดูตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว เอาเปิดเหล้าขวดขวดแรกอะเปิดตอนห้าทุ่ม แล้วจะเมาตอนไหน
ก็อีสองก็เจ้าเดียว
อืม อืม
ไม่รู้
แล้วจะนอนกันตอนไหน <laughs> ผมถึงไม่กินด้วยไงเมื่อคืนเนี่ยโอ้โหดึกเกินไปแล้ว
เราอีกโกหนึ่งผมกินนั่งกินสองคน หมด กินเช้ามาตายเลย
เสียชีวิต
เสียชีวิต
แล้วเมื่อเช้า ไผไปปลุกนะ
เมื่อเช้าหน้าโทรจาวสะดุ้งสะดุ้งเสียงโทรศัพท์
ฮะ อ๋อ ไอตอนกินนี่กินด้วยกันเนาะ
เออกินด้วยกัน
เออแต่ว่าตอนเช้ามาตัวใครตัวมัน
เจอใครตัวมันครับ
อืม <laughs> กูแบกสังขารกูเอาลงก็พอแล้วคนอื่นกูไม่รู้ ไอ้เพื่อนนี่ก็เพื่อนกินจัง
เพื่อนตายแต่กูรอด
เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เสี่ยท็อปกันนะครับ ใครพูด ใครพูดว่ารอบแรก ไลน์เขาอ่านดีๆอ่านดีๆ
ไม่ใช่รอบแรก
อืมเอาเสียท็อปมาสัมภาษณ์หน่อยอะไร คุณเมาอะไรเมากระท่อมหรือเปล่าฮะตั้งแต่เอามึง <laughs> ตั้งแต่เอามึงเฮียนแล้วนะ
สองใบแล้ว สองใบแล้ว
เอามึงเฮียนก็ผิด
สองใบแล้วผมสองใบแล้ววันนี้
เอาไปล่ำกลางถูกไปล่ำหัก ไหนไหนลายอ่ะดูหน่อย เขาเขียนว่ายังไง
รอบแรก
อ่ารอบแรกเอาเขาเขียนข้างบนว่ายังไง
ทานพระร้อนบาบา
มาโปร
น้อย
โอเคโอเคครับผมครับผม
แค่เล่นลงเพชรแค่แค่เล่นลงรอบแรกย่วงอีกรอบ
เอ้ยเก้นั่งต้มมันเกี่ยวจ้ะ ใช่กินตะชกตะขอ
เกี่ยวเยอะนะโก
ฮะ ใครว่ารอบแรก โอ้ย นี่ตำนานนะครับตำนาน ตำนานอาวุโสนะครับ อยู่ตั้งแต่บุกเบิกนะฮะ
กันตายอย่างเดียว
อันนี้อยู่กับวิลลี่ก่อนนะครับช่วงนี้วิลลี่ทำอะไรบ่นอะไรอยู่คนเดียวเนี่ยวิลลี่ ฮะ บ่นอะไรอยู่คนเดียว บ่นอะไรเนี่ย อันนี้ก็เป็น เอ่อเป็นบูธนะครับเป็นบูธหน้าบูธหลัง อันนี้จะเป็นบูธหน้านะครับ ส่วนนี้เป็นบูธหลังนะครับไว้ใส่อันนี้ใส่ขาหน้าอันนี้ใส่ขาหลัง นะครับ ตอนนี้ก็เตรียมไว้ครับ standby รอ ถ้านักกีฬาเราพร้อมนะครับเขาก็จะเรียกรอบแรกแล้วก็จะจับตัวแรก นะครับออกไปวอร์ม เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ ท่านมวยนะครับ มวยหำทอง อ๋อ มวย
ดังแรกเรา
อะไรเนี่ย ฮะ
ทำงานเพิ่งเสร็จเลยพักครับ
โอ้
ทำงานเพิ่งเสร็จครับผมเลยพักครับ
ทำงานเพิ่งเสร็จ ผมไม่ได้ว่าอะไรคุณเลย ผมแค่มาถาม เสื้อเนี่ยเขาให้ใส่ไปตัดอ้อยเสื้อเนี่ยเขาไม่ได้ให้ใส่ไปส่งม้า
ครูเต้ยครับครูเต้ย
ฮะ
นะครูเต้ยครับ แต่
เสื้อเนี่ยคุณเต้ย
ครับผม ครูเต้ยครับ เสื้อนี้เขาฮิตกันครับเสื้อลายเขาเรียกว่าคนที่ชอบเสื้อลายเนี่ยมีประสบการณ์สูงครับ
ประสบการณ์อะไรครับ
ขนาดเสื้อก็ยังลายและท้องจะขนาดไหนครับ
<laughs> นี่ก็เสียมวยนะครับ มวยหำทอง
ตัวสัตว์เลย
ตัวนี้เป็นไงครับสวยไหม สีแปลกๆเนาะ แต่สวยนะ มวยตัวนี้ชื่ออะไร
ไปแก้ครับ
เปเก้ป่ะ
ก็รีวิวกัดแต่งนะครับ
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวให้มวยอธิบายนะครับ จะอธิบายเลย
นี่คือบังเหียนนะครับ ก่อนที่เราจะ ขี่ม้านะครับ แล้วเรา
ครับผม
ก็ไอเขาเรียกว่าอะไร เวลาใส่ม้า ม้านะครับ ใส่บังเหียนก่อนนะครับ ใส่บังเหียนก่อนเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ใส่อาน
อ่าใส่อาน
ใส่อานเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ แต่งให้มันสวยเรียบร้อยนะครับ แล้วพอเราใส่อะไรเรียบร้อยเสร็จปุ๊บแล้วก็ส่งให้ลูกค้าหรือว่าแขกหรือว่าคนที่ขี่นะครับ
อืม
แขก
ครับผม
แขกส่วนมากก็มักจะเป็นดารานะครับ ช่องสามช่องเจ็ดนะครับ
อ๋อส่วนมากจะเป็นดารามาขี่
ที่มาขี่นะครับ ใช่ครับ แล้วก็ฝรั่งต่างชาติมาด้วยนะครับ
อ๋อ ถ้าฝรั่งมาขี่เราคุยกับเขารู้เรื่องไหม
บางทีเราก็สื่อสารกันด้านทางมือนะครับบางทีเราก็
ทางมือเนาะ
พูดไปบ้างเราก็พอจะรู้บ้าง
อ๋อ
เขาก็รู้
อืม
รู้บ้างอะไรประมาณนี้นะครับ
อ๋อ เขาก็รู้ภาษาไทยบ้าง
ใช่ครับ ใช่ครับ
นิดๆหน่อย
นิดๆหน่อยๆเราก็พอจะรู้ที่เขาพูดบ้าง แปลได้อะไรได้พูดไป
ๆอ๋อ โอเค
สื่อสารอะไรด้วยกันได้นะครับ
วันนี้ส่งส่งใครครับ
วันนี้ส่งณัฐพงศ์ปทุมลีครับทีม
คนไทยไหม
คนไทยครับทีมชาติไทยเบอร์หนึ่งครับ
คนไทย
ของเมืองไทยครับ
อ๋อ มีติ๊บไหม
ถามว่ามีทิปไหม อันนี้ก็อยู่ที่แกนะครับ <laughs> ส่วนมากแกก็ให้นะครับ
อ๋อ โอเค
อีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะแข่งแล้วครับ
จะแข่งจะเริ่มแข่งแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายสนามให้ดูนะครับ
จะเริ่มแข่งแล้วครับ
ฝั่งโน้นจะเป็นสนามนะครับ มืดหน่อยครับย้อนแสง ครับไอ้ที่แดงๆก็คือ scoreboard นะครับ เป็น scoreboard จับเวลานะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวไปเตรียมตัว เอ่อ วอร์มม้านะครับ ให้นักกีฬาก่อนนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ